โอเค
Two, one.
ทุกคนคงจะคุ้นเคยกับเพลงนี้ดี วันนี้ ลองเล่นดู
Left, right, left,
ขวา
right.
เฉาก๊วยชากังราวก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
เดี๋ยว ก่อน นะ
Down, up, down.
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
Left, up, down, right.
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา
Down, down, up, down, down, right.
ลองมาแวะชิมเฉาก๊วย แท้ๆกันก่อนนะครับ
Down, up, right, up, right.
เฉาก๊วยชากัง ราวเฉาก๊วยชากังราวเฉาก๊วยชากังราว